โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุลักทุลักทุเลโอ้โอ้ โอ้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  สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเช้านี้อุ๊ชิตับมากู้ลอบดักปลาครับพ่อแม่พี่น้องไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งใส่คืนแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวจะไปลุ้นกันอยู่ที่หน้ารอบแล้วกันครับหวังว่าคงจะได้ตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตอนเช้าโอ้โหเดือบตื่นมาแบบเซิงเมื่อเซิงเมืองเลยครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างครับแต่ล้างคือเรียกว่าถ้าล้างหน้าตาล้างล้างหน้ามันบ่หมานเนี่ยต้องมาแบบขี้ตาแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาไปดูกันครับเพื่อจะหมานได้สักตัวได้สักตัวใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันโอเคครับไปดูกัน โอ้ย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 ทุลักทุลักทุเลโอ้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  โอ้ยพี่น้องนี่ เกือบครับเกือบไปแล้วครับตรงนี้ครับโอ้ย นี่ครับสะดุดครับก้อนหินครับเกือบไปแล้วครับโอ้โหโชคดีครับ โอ้ยไม่งั้นก็หัวทิ่มครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โห เอา ไปดูกันครับนู่นครับอุ๊ชิตับใส่ไว้นู่นทางนู่นครับเอาไปดูกันพี่น้อง อ่านี่ครับอุ๊ชิตับก็เดินมาถึงที่ใส่ลอบของอุ๊ชิตับแล้วครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ไว้ตรงนี้ครับอุ๊ชิตับ ใส่ตรงนี้ครับเมื่อกี้เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมครับ อู้พี่น้อง ฟองปลาครับนี่ครับ ปลาตีหลุม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ โอ้มองไม่เห็นครับพี่น้องนี่ ฟองปลาครับนี่ เอาแหมานี่เซ็ตเลย เออ นี่ครับใส่ไว้คืนแรกครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาไปลุ้นกันครับ ได้ตัวหรือไม่ได้ตัวแต่ถ้าเอาแหมาได้แน่นอนครับนี่ครับตีฟองขึ้นนี่ ปลาตีหลุมครับปลานอนหลุม อ่ะ ดูกันพี่น้อง เมื่อกี้เห็น กระเพื่อมกระเพื่อม เดี๋ยวเดินไปดูทางนู้นเผื่อมี เรียกว่าปลามันวิ่ง นี่ครับ ปลามันจะเลาะเข้าป่ามา อือหือ โอ้ยลูกปลานิลครับดูครับ ลูกปลานิลมัน มาเล่นน้ำตื้นดูครับไปแล้ว เยอะแยะเลยลูกเล็กๆแต่ว่าตัวใหญ่มันมาหรือเปล่านู่นนั่นก็ฟองปลาครับ นั่น มัน รอจังหวะ ฝน เพราะฝนนี่มันก็จะ ข้ามเล่นน้ำอยู่แถวนี้เลยอะ ดูกันพี่น้อง ได้ตัวไหม ได้ไม่ได้ ลุ้นกันครับ อุ้ยเจอเต่าเปิดลูกปลานิล ไว้นี่แล้วพี่น้องเดี๋ยว โอกาสหน้าที่จะมา เอาไปปล่อย อุ้ย ลูกปลานิลครับเจอแต่ลูกปลานิลครับตัวแม่ยังไม่เจอครับ เต่าไปแล้วครับ เอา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  ว้าว หมานอุ๊ชิตับอีกแล้วเอา เอา เดี๋ยวครับพี่น้อง ขออนุญาตไปตั้งกล้องครับ เอาอย่างน้อยก็ยังมี ตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับ ปลานิลครับปลานิลสวยๆครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับ หาไปเก็บปลากันพี่น้อง ต่อน้อยครับ รถมันออกครับเต่า เต่าสองตัวครับ อีกครับพี่น้อง นี่ครับได้พอได้ตัวใหญ่ ตัวหนึ่งสวยๆอยู่ครับนี่ครับน่าจะ เบียดเบียดโลครับเกินครึ่งโลครับประมาณหกขีดเจ็ดขีด นี่ครับเกือบเกือบน่าจะแปดขีดได้ครับนี่ครับ อ้วนตึ๊บเลยพี่น้อง นี่ครับหมานอยู่ครับ กับวันแรกนี่ครับ ใส่ ลอบดักปลาวันแรกหมานอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ภารกิจเสร็จสับเรียบร้อยกับกู้ลอบดักปลาครับใส่ วันแรกนี่ครับปลานิลใส่โบตัวหนึ่ง <laughs> หมานครับหมานไม่แห้วครับวันนี้ไม่แห้วแต่ก็มีปลาน้อยเข้าอยู่ครับ ปลาเล็กเดี๋ยวก็จะอุ๊ชิตับก็จะจับไป ปล่อยที่สระอุ๊ชิตับเนาะเดี๋ยวรอให้มัน เอ่อหลายๆตัวก่อนเมื่อกี้อยู่น่าจะประมาณสิบตัวน่าจะได้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาจับแล้วก็จะเอาไปปล่อย ที่สระบ่อสามสิบเก้าปีให้มันไปเติบโตอยู่นู่นให้ไปแพร่พันธุ์อยู่นู่น โอเคครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับกับปลานิล ไซโบนี่ครับปลานิลไซโบนี่ครับผมแม่พี่น้องนี่ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับสวัสดีครับผม